ก่อนดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ให้ด้วยนะคะ
เออก็พอเราพูดถึงเรื่องวัดค่ะคุณผู้ชมค่ะยังอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่ากิ๊กเองนะคะก็เป็นคนที่แบบชอบ
เออ
ไปทำบุญนะคะแล้วก็
อืม
อือฮึ
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะที่บอกเลยว่าหลายท่านก็คงจะต้องไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะแล้วก็ไปทำบุญกันค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
วันนี้กิ๊กเลยมีเทคนิคอยากจะบอกว่าเราจะไปเสริมบุญอย่างไรนะคะให้เราได้บุญแล้วก็รู้สึกสดชื่นหายใจโล่งสบายด้วยอ่าวันนี้กิ๊กมาพร้อมกับนี่เลยค่ะสติ๊กเกอร์
อ่ะแนะนำมาเลยครับพี่กิ๊กครับ
Happy Nose Collection พิเศษนะคะซึ่ง
อาที่ติดอยู่ตรงนี้ที่ตรงติดหน้าอกพวกเราทุกคน
ใช่เพราะว่าซึ่งครั้งที่แล้วที่กิ๊กมาเนี่ยคุยแซ่บโชว์คราวที่แล้วนะคะก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีมากเลยนะคะนี่เลยค่ะ
ค่ะ
Happy Nose รุ่นเสริมสร้างสมาธินะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่ต้องบอกว่าได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับเนี่ยกิ๊กมีโอกาสได้นำ
อืม
Happy Nose เนี่ยนะคะรุ่นเสริมสร้างสมาธิไปทำบุญนะคะบอกว่าพระสงฆ์นี่ชอบมากๆค่ะเพราะว่าคือความพิเศษก็คือว่าเราแปะไปเนี่ยน้ำมันหอมระเหยที่เป็นออร์แกนิกที่เป็นส่วนผสมที่อยู่ในสติกเกอร์เนี้ยสามารถที่จะปล่อยกลิ่นออกมาได้ยาวนานถึงสิบสองชั่วโมง
คิดว่ามันช่วยอ่ะ คือผมน่ะเคยคุยให้ Happy Nose แล้วเพราะว่าแฟนรายการชอบในช่วงของโควิด
ค่ะ
แต่นี่
ใช่
นี่มีความเป็นธรรมะเข้ามาเกี่ยว
ใช่
มันช่วยยังไงอ่ะ
คือมันช่วยให้เวลาเราหายใจอะค่ะสะดวกคล่องมากเลยอย่างพี่ธงเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ใช้ Happy Nose เหมือนกันพี่พี่ธงลองแชร์นิดนึง
คือพี่ต้องบอกเวลาเราไปนั่งสมาธิอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะมีอานาปานสติเนาะดูลมหายใจ
ค่ะ
คืออะไร
อะไร
การดูลมหายใจ
ดูลมหายใจค่ะ
ลมหายใจอะฮะ
เราก็นั่งนั่งบางทีเนาะมันก็จะมีกลิ่นควันบ้างกลิ่นอาหารบ้างหรือกลิ่นกลิ่นตัวเพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมบ้างมันทำให้เราฟุ้งคิดอันนิดนิดหน่อยหน่อยจิตมันปรุงแต่งตลอดพอได้ตัวนี้ไปมันทำให้รู้สึกว่าลมหายใจเราสงบ
อากลิ่นธูป อา กลิ่นตัวเพื่อนอา
อ๋อ
มันรู้สึกว่ามันสงบระงับได้แล้วปฏิบัติธรรมได้ดีขึ้นพี่สำหรับพี่นะ
เพราะว่าคือมันเป็นภูมิปัญญาค่ะที่เรานำเอาน้ำมันหอมระเหยนะคะมาผสมกลิ่นกัน
อืม
โดยเฉพาะน้ำมันหอมระเหยจากเปปเปอร์มินต์กานพลูยูคาลิปตัสค่ะซึ่งบอกว่าหอมสดชื่นนะคะแล้วก็ยังมีกลิ่นหอมของลาเวนเดอร์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณสมบัติพิเศษเนี่ยหลายอย่างมากๆเลยที่เรามีในนี้นะคะไม่
อืม
ค่ะ
ว่าจะเป็นเปปเปอร์มินต์ลาเวนเดอร์นะคะก็มีรายละเอียดของว่าส่วนผสมต่างๆเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างนะคะเ
อือฮึ ค่ะ เดี๋ยว
อืม
พราะฉะ
บอกคุณผู้ชมว่าใช้ยังไงด้วยนะคะพี่กิ๊ก
ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยกิ๊กอยากจะเรียนว่าวันนี้นะคะรุ่นเสริมสร้างสมาธิของเราเนี่ยก็มีส่วนประกอบหลากหลายนะคะเดี๋ยวกิ๊กอยากจะเล่าให้ฟังสักนิดนึงแต่ว่าก่อนที่จะไปเล่าให้ฟังว่าส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะกิ๊กอยากจะบอกก่อนวิธีการใช้ใช้ง่าย
อือฮึ
ค่ะ
มากๆเลยค่ะแล้วก็แค่แกะออกมาเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นแผ่นสติกเกอร์หอมระเหยแบบนี้ค่ะแล้วเราก็ดึงออกมาแล้วเราก็แปะที่หน้ากาก
อ่ะ รุ่นนี้เราเราแปะที่หน้ากาก
ผ้าของเรา ใช่หรือว่าแปะที่เสื้อแบบที่กิ๊กแปะแบบนี้ก็ได้นะคะต้องบอกว่าหนึ่งชิ้นเนี่ยเราใช้ได้ยาวนานถึงสิบสองชั่วโมงแล้วก็เราสามารถที่จะดึงออกแล้วก็ใช้ซ้ำแปะในที่ใหม่ๆได้ถึงยี่สิบครั้งค่ะที่สำคัญนะคะโรงงานของเราที่เราผลิต
ครับผม
Happy Nose นี้นะคะก็ผ่านมาตรฐาน ไอ เอส โอ จี เอ็ม พี จี เอ็ม พี นะคะและตอนนี้เราก็ส่งออกทั่วประเทศเอ่อคือทั่วโลกมากกว่ายี่สิบประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือว่าญี่ปุ่นก็ตามค่ะซึ่งต้องบอกว่าคืออันนี้มันดีงามมากๆเพราะว่ามันใช้ง่ายเพียงลอกปุ๊บแล้วก็แปะ
อืม
ก็ใช้ประโยชน์
อ่ะ
ได้
ได้
งั้น
เลย
เลย
งั้นแสดงว่าครั้งต่อไปที่เราไปนั่งสมาธิ เราก็สามารถแปะไว้บนชุดขาวรชุดขาวของเราได้
ค่ะ ใส่ไว้ที่ชุดของเราก็ได้หรือว่าแปะที่เนี่ยหน้ากากของเรา
หน้ากาก
แปะตรงไหนก็
อ๋อ
ก็ได้ค่ะ
ได้ที่มันใกล้ๆบริเวณเราหายใจ
อ๋อ อย่าง
ใช่
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
เวลาเราไปแบบสนามบินคน
ใช
ค่ะ
เยอะๆคนเหงื่อคนเยอะแยะ
่
อ่า
หรือไปที่คอนเสิร์ต เราสามารถเอาไปติดได้แล้วเรารู้สึกสด
ค่ะ
อ
สดชื่นได้ด้วยตัวเอง
ืม
ใช่ค่ะเหมือน
อืม
อันนี้คือดีมาก
มันดีงามมากๆค่ะ
แล้วอย่างนี้พี่กิ๊กใช้ทุกครั้งเลยไหมคะที่เวลาไปปฏิบัติธรรม
ส่วนใหญ่ไปวัดเนี่ยบอกเลยว่าใช้ตลอดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือวันนี้นะคะเราก็มีแบบตัว product ใหม่นะคะ ที่ต้องบอกว่าคือใช้แล้วเนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมเลยว่ากลิ่นไม่เหม็นไม่ฉุนแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เรามีตัววันนี้เรามีตัวพิเศษมาด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยเสริมค่ะ ลดอาการระคายเคืองจากควัน ลดอาการระคายเคืองบริเวณตาแล้วก็จมูกนะคะ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่วันนี้เอามาฝากคุณผู้ชมนะคะ ก็คือเป็น
อืม
แฮปปี้ โนส รุ่นใหม่นี้ค่ะ เป็น Detox Smoke สำหรับคน
อ่ะอันนี้ไม่เคยเห็น
สำหรับคนที่เวลาที่เราจะไปวัดค่ะ แล้วเราก็แบบไม่ชอบกลิ่นธูปกลิ่นเทียนที่มันลอยขึ้นมาค่ะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้เราจะแปะก่อนที่เราจะเข้าวัด
ครับผม
ก็คือเราสามารถที่จะแปะเนี่ยในหนึ่งครั้ง หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็ได้
อืมอืม
แปะที่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยของเรา แล้วเราก็เดินเข้าไปนะคะ เพราะว่าเรามีส่วนผสมของการพลูค่ะ ที่จะช่วยที่ทำให้ลดการระคายเคืองนะคะ ของกลิ่นที่มากระทบบริเวณจมูกแล้วก็ที่ตาของเราด้วยนะคะ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นมีส่วนผสมของน้ำมันกำยานค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นตัวสำคัญนะคะ ที่ช่วยปรับสมดุลในเรื่องของทางเดินหายใจนะคะ แล้วก็
อืม
ลดอาการระคายเคืองต่างๆที่เกิดจากควันด้วยนะคะ
และต้องบอกชาวพุทธทุกคนด้วยนะครับว่าถ้าแปะไปเนี่ยแล้วก็ใส่หน้ากากของเราเข้าวัด พระท่านจะบอกเลย เฮ้ย แกะออก แกะจะนะอ่ะไม่มีไม่มี เพราะว่าทุกคนใช้ได้ พระท่านก็ใช้ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
พระท่านชอบมากๆจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะเรียนคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้นะคะ ทุกการสั่งซื้อของท่านค่ะ จะเป็นส่วนหนึ่งในการปันธรรมสามต่อรับบุญสามเท่ากับ Happy Nose นะคะ ซึ่งเราคุณผู้ชมสามารถที่จะนำของเหล่านี้เนี่ยนะคะ ไปถวายเป็นสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ก็ได้ หรือแกะเป็นกล่องเล็กๆด้านในอย่างเงี้ยใส่บาตรตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือช่วงที่นี้เทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็สามารถที่จะเอาไปฝากผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือได้นะคะ ซึ่งทางบริษัท One Venture นะคะ ก็จะนำนะคะ รายได้จากการขายในวันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะได้มีโอกาสนำไปถวายพระสงฆ์แล้วเนี่ย เขาก็จะนำเงินส่วนหนึ่งนะคะไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสงฆ์
อืม
แล้วก็มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกร
สุดยอด
ว้า
ณราชวิทยาลัย
ว
เพื่อสนับสนุนการศึกษาพระสงฆ์ด้วยนะคะ
โอ้โหดีขนาดนี้อ่า
เอาอย่างนี้ถ้าอย่างนั้น พี่กิ๊กพี่ธงมาอย่างนี้แล้วขอโปรโมชั่นเอาดีสุดนะ
ค่ะ
อ่าเด็ด
ขอดีที่สุดสำหรับแฟนของคุยแซ่บโชว์ครับ
ที่อยากจะเรียนคุณผู้ชมเลยค่ะว่าวันนี้นะคะ โปรโมชั่นที่นำมาฝากสุดปังมากๆค่ะ เพราะวันนี้คุณผู้ชมจะได้รับนี่เลยนะคะ กิฟต์เซตนะคะ เสริมสร้างสมาธิ หนึ่ง เซตนะคะ บรรจุ แปด กล่อง ด้านในเนี่ยนะคะนี่กล่องหนึ่งมี
โอ้โห
หก ชิ้นนะคะ ในเซตนี้รวมทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้น ยังไม่พอค่ะ วันนี้เราแถมฟรีไปเลยนะคะ สติ๊กเกอร์ลดการระคายเคืองจากควัน สี่สิบแปดซองนะคะ
โอ้โห
ซองหนึ่งมี สอง ชิ้น รวมทั้งหมด เก้าสิบหก ชิ้น
ๆโอ
จัด้ปังๆ รวมทั้งเซตนี้คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นสุดยอดมากเลนะคะ
ว้าว <laughs>
ขอราคาพิเศษครับ
สองเท่าเลย
ราคาพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ โทรมาตอนนี้ได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สี่ สาม ค่ะ หรือ ไลน์ มาเลยค่ะที่ ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม หกสิบสาม ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม หกสิบสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยค่ะ
ย้ำอีกทีนะครับสำหรับชาวพุทธทุกคนที่รักในการเข้าวัด
อะฮะค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเอาไปถวายก็ได้หรือ
อือฮึ
ค่ะ
เราใช้เองทุกครั้งที่นั่งสมาธิผมว่าเนี่ยเหมาะมากเลยเพราะเอาจริงพี่เป็นคนหนึ่งที่เวลาพยายามจะนั่งสมาธิปุ๊บกลิ่นกะเพราหมูเข้าจมูกก่อนเลยแต่เจ้าตัวเนี้ย
อะฮะ เสียสมาธินะอืม
จริงช่วยได้นะครับ Happy Nose หนึ่งเซตบรรจุ แปด กล่อง สี่สิบแปด ชิ้นนะครับ
นะคะ
แถมฟรีอีก สี่สิบแปด ซอง รวมทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบหก ชิ้นนั่นก็แสดงว่าบนโต๊ะปันเนี้ยมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชิ้นปกติคุณจ่ายเยอะกว่านี้มาก
สี่สิบสี่ชิ้น
แต่วันนี้คุณจ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะส่งฟรีชำระเงินปลายทางด้วย แล้วที่สำคัญครับจำนวนจำกัดนะ รีบโทรตอนนี้เลยครับ
ใช่แล้วค่ะเบอร์โทรนะคะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สี่ สาม นะคะ หรือว่า ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม หกสาม นะคะ หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอได้เลยนะคะตอนนี้
ค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะที่ลดการระคายเคืองจากควันนะคะ Detox Smoke อันนี้เราจะไปเห็นว่ามันจะมีป้ายเจอยู่ เพราะอะไรรู้
อืม
อะฮะ
ไหมคะ เพราะเราไปใช้จริงกับโรงเจมาแล้ว
อ๋
ว่ามัน
อ๋อ
อ
ช่วยลดกลิ่นได้จริงนะคะ จนโรงเจเนี่ยขอนำไปขายเพื่อเป็นธรรมทานช่วยคนที่โรง้
โอ
เจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าเอิ่มดีที่สุดเลยสำหรับ Happy Nose นะคะ พระสงฆ์ท่านใช้ได้ ใช้กับเด็กผู้ใหญ่ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสุดท้ายขอโปรอีกครั้งครับ
ย้ำโปรอีกรอบหนึ่งค่ะ
ขอย้ำโปรเด็ดๆวันนี้ค่ะคุณผู้ชมขานะคะ บอกเลยค่ะ วันนี้นะคะรับไปเลยค่ะ Happy Nose หนึ่ง เซตบรรจุ แปด กล่องรวมทั้งหมด สี่สิบแปด ชิ้นนะคะ ไม่พอนะคะ วันนี้เราแถมฟรีไปเลยอีก สี่สิบแปด ซองแบบนี้ รวมอีก เก้าสิบหก ชิ้นจัดปังๆไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ชิ้นในราคาเพียง
ว้าวได้บุญด้วย
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้บุญนะคะ
ได้บุญด้วยอืม
สามต่อปัน สาม เท่าเลยทีเดียวสำหรับงานบุญของเรา โทรสั่งตอนนี้นะคะที่
โทรสั่งได้ที่
ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สี่ สาม หรือว่าสั่งผ่าน ไลน์ แอท เอ็ม เอ็ม หกสิบสาม หรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอได้เลยนะคะ
สแกนเลย
อนุโมทนาบุญทุกๆท่านด้วยนะค
สาธุค่ะ
อ่
และในบ่ายวันนี้ข
ะ
า
อบคุณพี่พงษ์พี่ธงนะครับ
ขอบคุณ
และพี่กิ๊กด้วยขอบคุณมากเลยนะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
ครับผม
ค่
มาก ๆ เลยค่ะเดี๋ยวช่วงห
เอาของดี
ะ
น้านะคะเราใช่
มาฝากกัน
ช่วงหน้าเราจะเจอกับสาวสวยคนนี้ เป็นขวัญใจของหนุ่มหนุ่ม
เขาเป็นใคร
พี่แนทเกษรินค่ะ
แล้วก็เรื่องดีของผู้ชายนำมาฝากกันด้วยนะครับ กับคุยแซ่บโชว์สักครู่เดียวครับ
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และกดกระดิ่งด้วยนะคะ